สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้วันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบกับ Forex at Home เหมือนเดิมนะครับในครบรอบหนึ่งสัปดาห์พอดีเดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันว่า ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากับช่วงสัปดาห์ที่จะถึงนี้เรา จะมีแนวทางในเรื่องของการเข้าเทรดทองคำยังไงบ้างนะครับทีนี้ผมจั่วหัวของสไลด์แรกนี้เอาไว้ว่า Market Maker กำลังคิดอะไรอยู่นะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยราคาทองคำมันสูงขึ้นมากแล้วก็เป็นช่วงที่อยู่ในเกือบจะถึงปลายของ swing trend เลยก็ว่าได้นะครับดังนั้นก็ จะ มาให้ข้อเสนอแนะในเรื่องของ Market Maker Strategy นะครับก็คือวิธีการคิดของเหล่าที่เป็น Market Maker เนี่ยแบบกว้างๆว่าเขา คิดอะไรยังไงเราจะได้เข้าใจว่าถ้าเวลาที่เราเทรดเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังในช่วงที่ตลาดวิ่งมาถึง ช่วงบนของ จุดกลับตัวหรือจัดเป็นจุดสิ้นสุดของเทรนเนี่ยเราจะต้องจัดการกับการเทรดของเรายังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Fundamental Outlook กันก่อนนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่มีข่าวเดียวที่ ยังคงกระพันยืนยงที่ให้ผลกระทบกับราคาทองคำอยู่นั่นก็คือเรื่องของ การแพร่กระจายของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งปัจจุบัน เนี่ยมันก็ยังอยู่ในสภาวะที่ยัง น่าจะมีการแพร่ระบาดต่อไปได้อยู่แต่ทีนี้เนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่าตอนนี้มันจะมีวิกฤต อยู่สองตัวนะครับที่เป็นแรงบวกอยู่ตอนนี้ก็คืออย่างแรก สภาวะถดถอยของเศรษฐกิจอันนี้ยังอยู่นะครับเพียงแต่ว่าให้ผลได้ไม่ชัดเจนเนื่องจากว่า มันเป็นสภาวะการที่ผิดปกติของการแพร่กระจายเชื้อมาเลยทำให้ความวิตกกังวลของนักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยพุ่งความสนใจไปที่การ กระจายเชื้อโควิด สิบเก้า มากกว่านะครับด้วยสภาวะการแบบนี้มันก็เลยทำให้สภาวะตลาดมันมีความผันผวนแล้วก็ การสวิงตัวของราคามันจะเป็นไปได้ง่ายแล้วก็เป็นไปในกรอบกว้างแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นกว่าในช่วงระยะเวลาปกตินะครับ แล้วก็ประกอบกับตอนนี้เนี่ยผู้คนจำนวนมากนะครับ มีความต้องการที่จะเก็บหรือใช้เงินสดมากกว่าที่จะเอาไปลงทุนอย่างอื่นดังนั้น เอ่อ เราจะเห็นว่า ในช่วงที่ผ่านมาต่อให้มีข่าว ของการแพร่กระจายเชื้อไวรัสโคโรนาที่ไม่ดีเนี่ยเราก็ยังเห็นว่าราคาทองคำมันก็ยังไม่ได้ไปไปไหนไกลๆนะครับมันก็ยังวิ่งในกรอบแคบวิ่งขึ้นวิ่งลง อยู่ในกรอบประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราสังเกตดูให้ดีๆเนี่ยในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเห็นว่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์มันแข็งค่าเป็นอย่างมาก ต่อให้ตัวเลขทางเศรษฐกิจของอเมริกาไม่ว่าจะเป็นตัวเลขนอนฟาร์มหรือตัวเลขไหนๆก็แล้วแต่เนี่ยออกมาแย่นะครับเงินดอลลาร์มันก็ไม่ได้อ่อนค่าลงนั่นหมายความว่าปัจจุบันเนี่ย เรื่องของเงินสดในระบบเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ โดยเฉพาะภาค เศรษฐกิจหรือภาคธุรกิจอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังจำเป็นจะต้องพึ่งพาเงินสดอยู่ มันก็เลยทำให้ เงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมันทำหน้าที่เป็น safe haven ในช่วงระยะเวลานี้ ได้ดีกว่าทองคำนะครับ ด้วยความที่มัน มีความมั่นคงแล้วก็มีสภาพคล่องที่ดีกว่านะครับ ทีนี้ในสัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะมีเรื่องที่เพื่อนๆจะต้องให้ความสำคัญอยู่ก็คือว่าในวันจันทร์นะครับ มันเป็น วันหยุดในช่วงเทศกาลอีสเตอร์นะครับ ดังนั้นธนาคารส่วนใหญ่นะครับ ตั้งแต่ฝั่งนิวซีแลนด์ออสเตรเลียรวมถึง โซนยุโรปเนี่ยจะปิดทำการทั้งหมดนะครับ ด้วยด้วยสภาวะการนี้มันจะทำให้สภาพคล่องในตลาดมันหายไปนะครับ ดังนั้น ในวันจันทร์เนี่ยเราอาจจะเห็นว่าตลาดมันจะไม่ค่อยคึกคักนะครับ ไม่ค่อยวิ่ง แล้วก็ spread นะครับ ค่า spread ของทองคำหรือ ของสกุลเงินไหนที่เราเทรดเนี่ยมันจะกว้างกว่าปกติ แล้วก็มีความผันผวนมากกว่าปกตินะครับ ดังนั้น ในวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ ถ้าไม่จำเป็นก็ งดเทรดดีกว่านะครับ เพราะว่าด้วยสภาวะตลาดที่มีปริมาณการซื้อขายน้อยมันจะทำให้ หนึ่งมันจะน่าเบื่อนะครับ กราฟมันจะไม่ค่อยวิ่ง หรือถ้ามันวิ่งมันจะกระชาก แล้วก็ spread มันจะไม่ค่อยไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่นะครับ โอเค ทีนี้ ผมมีมุมมองกับทองคำยังไงในช่วงระยะเวลาที่ราคาทองคำมันสูงมากนะครับ แล้วก็อยู่ในช่วงของปลายเทรนในระดับ time frame monthly เนี่ย ผมมองว่าตอนนี้ทองคำมันจะเข้าสู่ phase ที่เรียกว่าเป็น sideway นะครับ แต่จะเป็น sideway ในกรอบขนาดใหญ่ เพราะว่าในช่วงราคาราคาที่เป็นปลายเทรนของ ของ curve swing เนี่ย มันจะมี demand supply เข้ามาในตลาดค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ โดยปกติ ดังนั้นผมมองว่าในช่วงระยะเวลา หนึ่ง สัปดาห์หรือ สอง สัปดาห์ในถัดจากนี้ไปเนี่ย เราสามารถที่จะเทรดทองคำได้ทั้งขา buy แล้วก็ขา sell นะครับ เพราะว่าราคามันจะเป็น sideway เพียงแต่ว่าเราจะต้องมีจุดเข้าจุดออก ที่ชัดเจนนะครับในการที่จะเปิด order buy หรือ sell โดย เพื่อนๆอาจจะต้องเอาพวก indicator ตัวอื่นมาใช้ประกอบในการเข้าออเดอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก oscillator indicator อย่าง อาร์ เอส ไอ หรือ Stochastic อย่างนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้ตอนเริ่มต้นผมพูดถึง Market Maker ว่าเขาคิดอะไรยังไงกับช่วง ราคาทองคำที่อยู่ในช่วงปลายเทรนแบบนี้นะครับ Market Maker ที่ผมพูดถึงจะไม่ใช่ ไม่ใช่โบรกเกอร์เหมือนกับที่บางคนเข้าใจนะครับ Market Maker ในที่นี้ผมจะหมายถึง พวกกองทุนขนาดใหญ่ ธนาคารขนาดใหญ่ ที่เป็น liquidity provider นะครับ หรือเป็น Tier วัน liquidity provider พวกนี้เนี่ย เขาก็เป็นองค์กรทาง ธุรกิจที่แสวงหากำไรนะครับ ดังนั้น Market Maker เหล่านี้เนี่ยเขาก็มีการซื้อขายในตลาด Forex เช่นเดียวกันเพียงแต่ว่า Time Frame ที่เขาเข้ามามีบทบาทมากๆเนี่ยมันจะเป็น Time Frame ขนาดใหญ่เช่น Time Frame Weekly หรือ Time Frame Monthly นะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราจะกลับไปดูกราฟทองคำว่าถ้าดูในระดับ Time Frame Monthly เนี่ย ในอดีตมันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็คาดการณ์ว่าในอนาคตในช่วง สามถึงสี่ สัปดาห์รวมถึงอาจจะกินเวลาประมาณเดือนสองเดือนถัดจากนี้ไปเนี่ยมันน่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เอ่อผมให้คอนเซปต์กว้างๆกับ Market Maker เอาไว้แบบนี้นะครับ บางคนอาจจะเคยได้ยินมาว่า Market Maker มักจะเทรดสวนทางกับ Retail Trader ใช่ไหมคำตอบคือใช่ เพียงแต่ว่ากรอบ Time Frame ที่เขาเทรดมันจะเป็นกรอบ Time Frame ขนาดใหญ่ แล้วเขา แล้วเขาก็จะมีข้อมูลในมือของเขาเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการซื้อการขายในตลาด ในภาพรวมรวมถึงพวก ทีมวิเคราะห์หรือ เอ ไอ ฉลาดฉลาดเก่งๆเนี่ยเขามีอยู่ในมืออยู่แล้วดังนั้น ในช่วงที่เป็น ปลายเทรนแบบนี้เนี่ย บทบาทของ Market Maker จะมีค่อนข้างจะเยอะดังนั้นเวลาที่เราเทรดเราจะต้องให้ความระมัดระวังกับ การบริหาร risk reward ratio ของเราให้ดีนะครับเพราะว่าไม่ไม่งั้นเนี่ย พอร์ตเราจะเสียหายเยอะเพราะว่าเวลาที่ราคามันสวิงในช่วงในช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็นสวิงกรอบที่ค่อนข้างจะกว้างมากนะครับ พูดถึง Market Maker เขาเขามีวิธีการขับเคลื่อนยังไงนะครับจริงๆในแต่ละวันที่เราเห็นว่าข่าวมันออกมาเป็นแบบนั้นแบบนี้มันเลยทำให้ราคาทองคำวิ่งขึ้นหรือวิ่งลงเนี่ย จริงๆมันคือกลไกการ ชักนำ ตลาดของเหล่า Market Maker นะครับอันนี้บางคนฟังแล้วอาจจะงงๆสำหรับเพื่อนมือใหม่แต่ถ้าเพื่อนๆที่เทรดมานานแล้วจะเข้าใจว่า จริงๆแล้วข่าวที่เราได้แต่ละวันน่ะ มันมันเป็นแค่เครื่องมือของ Market Maker ที่เขาเอามาสร้างสิ่งที่เรียกว่า belief ความเชื่อให้กับนักลงทุน ว่า ด้วยสภาวะการข่าวแบบนี้ ราคามันจะวิ่งไปแบบนี้แต่จริงๆแล้ว Market Maker คือคนที่ วางกลยุทธ์เอาไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเสร็จแล้วเขาวางกลยุทธ์อยากให้ราคาไปทางไหนเพื่อที่เขาจะสามารถทำกำไรได้เขาก็ build up กระแส ความเชื่อของนักลงทุนให้เป็นไปในทิศทางที่เขาต้องการอันนี้ ถ้าเราจะคุยรายละเอียดตรงนี้เนี่ยผมว่าผมต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงดังนั้น ก็ วางวางคอนเซปต์ไอเดียกว้างๆเอาไว้แบบนี้ให้เพื่อนๆดังนั้นเวลาที่เราเทรดนอกจากเราจะคิดถึงในสภาวะที่เราเป็น Retail Trader แล้วเนี่ย เราลองมุมเราลองมองอีกมุมหนึ่งว่าถ้าเราเป็นถ้าเราเป็น Market Maker ในสภาวะการที่ตลาดเป็นแบบนี้เราจะหากำไรจากตลาดได้ยังไงนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่กราฟนะครับ อันนี้จะเป็นกราฟในระดับ time frame day นะครับ ราคาของวันศุกร์เนี่ยวิ่งมาแตะที่แนวแนวต้านที่ สอง ที่ผมให้เอาไว้ก็คือที่ประมาณ พันหกร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็มีการชะลอราคาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็โซนนี้มันจะเป็น three top ละเป็นโซนวัดใจแล้วว่าจะไปต่อหรือจะหรือจะโดนตบราคาลงนะครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆจะเทรดในช่วงที่มันชนแนวต้านนี้เนี่ย ถ้าใครเปิด buy order ไว้ก็ควรจะปิดกำไรไปก่อนก็แล้วกันนะครับ เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่จะย่อราคาลง แต่ถ้าเราจะหาโอกาสที่จะเปิด buy เนี่ย ก็แนะนำว่าเราให้ดูราคาของวันจันทร์ก่อนนะครับ ว่ามันจะทะลุเลยขึ้นไปที่สูงกว่า พันเจ็ดร้อย ได้ไหมนะครับ แล้วค่อยหาโอกาสให้มันย่อตัวลงแล้วค่อย follow buy นะครับ อันนี้กรณีที่ หนึ่ง กรณีที่ สอง ซึ่งมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้เช่นเดียวกันก็คือ ราคาชนแนวต้านแล้วมีการทำ sideway แล้วก็เหวี่ยงทำ false break แล้วก็ร่วงลงมานะครับ อันนี้คือแนวโอกาสที่มันเป็นไปได้มีอยู่สองแบบนะครับ ทีนี้เราลองมามองภาพใหญ่ของราคาทองคำในระดับ time frame monthly กันดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ในอดีตเนี่ยโซนตรงนี้เนี่ยเป็นโซน sideway นะครับเป็น sideway กรอบค่อนข้างจะกว้างตั้งแต่ราคาประมาณ พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับจนถึง พันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับเป็น swing zone ค่อนข้างจะกรอบกว้างพอสมควร แล้วก็ปัจจุบันราคาก็วิ่งเข้ามาถึงโซนนี้แล้วนะครับ ดังนั้นผมก็มองว่าในช่วงระยะเวลา สองถึงสาม สัปดาห์ หรืออาจจะกินเวลาหลายเดือนเนี่ยมันจะเป็นโซนที่ทำ sideway อยู่ระยะเวลาหนึ่งนะครับ เพื่อแล้วก็ถ้าเราดู indicator ที่เป็น oscillator indicator นะครับเราก็จะเห็นว่ามันเริ่มเข้าสู่โซน overbought แล้วนะครับในระดับ time frame monthly ดังนั้น การที่จะเลือกเปิด order buy ช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะมีโอกาสที่จะเขาเรียกอะไรติดดอยโดนทิ้งนะครับ ก็ดังนั้นในช่วงระยะเวลาถึงแม้ว่ากรอบตลาดมันจะเป็น sideway เนี่ยผมมองว่าโดยส่วนตัวผมนะครับ ผมเล็งหาที่จะเปิด order sell มากกว่านะครับ ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยเนื่องจากราคามันขึ้นไปเกือบจะสุดปลาย swing trend แล้วดังนั้นการเปิด order sell มันจะทำให้เราสามารถทำ risk reward ratio ได้สูงกว่านะครับ ก็คือเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเวลาที่เราเปิด order sell เนี่ยมันคือสวนเทรนนะครับ ตรงนี้นะครับมันคือสวนเทรนเพราะว่าเทรนใหญ่มันเป็นเทรนขาขึ้นใช่ไหมครับดังนั้นการเปิด order สวนเทรนถ้าเราจะ manage เงินในกระเป๋าเราให้ดีๆเนี่ยก็คือเราตั้ง stop loss อย่ากว้างมากนะครับ เพราะเราคาดหวังว่ามันจะเกิดการกลับตัว แล้วก็ถือออเดอร์แบบให้ได้ risk reward ratio เยอะๆ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวรับแนวต้านกันนะครับ แนวต้านนะครับ ราคาของวันศุกร์เนี่ยวิ่งมาชนที่ พันหกร้อยเก้าสิบ ไปแล้วเรียบร้อย ซึ่งเป็นแนวต้านที่ สอง ที่ให้ไว้สัปดาห์ที่แล้วนะครับ แต่ทีนี้มันจะไปต่อได้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะต้องดูราคาในวันจันทร์อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายว่า ควรจะเข้า order sell หรือเข้า order buy น่าจะต้องดูอะไรบ้างนะครับ แนวต้านที่ สอง ที่ให้ไว้ยังคงยังคงเป็นแนวต้านเดิมของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็คือที่เป็น range นะครับ พันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม ถึง พันเจ็ดร้อยสามสิบสาม แนวนี้เนี่ยมันจะเป็นแนวที่ไปสอดคล้องกับ Fibo Level เจ็ดสิบแปดจุดหก ในระดับ Time Frame Monthly พอดีนะครับนั่นเป็นแนวต้านที่มีความสำคัญนะครับ แล้วก็น่าจะมีความแข็งแรงระดับหนึ่งนะครับ ส่วนแนวต้านที่ผมมองไว้ไกลๆ อีกแนวต้านหนึ่งเนี่ยคือที่ราคาประมาณ พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ครับ ก็เดี๋ยวจะอธิบายว่าถ้าจะเปิด order sell ในมุมมองที่ผมมองเอาไว้เนี่ยเราควรจะดูจากอะไรบ้างนะครับ ส่วนแนวรับมี สาม แนวเช่นเดียวกันนะครับ ที่ พันห้าร้อยสี่สิบ พันห้าร้อย แล้วก็ พันสี่ร้อยสี่สิบแปด นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเพื่อนๆจะเข้าออเดอร์เนี่ยเนื่องจากตลาดช่วงนี้ผมมองว่ามันเป็น swing trend sideway กรอบขนาดใหญ่ดังนั้นก็น่าจะเล่นได้ทั้งขา buy แล้วก็ขา sell นะครับ ทีนี้ในกรณีที่เพื่อนๆจะเข้า order buy นะครับให้ให้ดูราคาลักษณะราคาของวันจันทร์แบบนี้ก่อนนะครับ ถ้าสมมติว่าราคาที่วิ่งชนแนวต้านตรงนี้แล้วเนี่ยไม่ได้เกิดการ breakout นะครับ แล้วก็มีการย่อตัวนะครับ ให้เพื่อนๆดูการย่อตัวของราคา ถ้าสมมุติการย่อตัวมันเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆย่อ ถ้ามันเป็นแบบนี้มันจะเป็นแค่การปรับฐานราคา แล้วก็ให้ดูตัว oscillator ที่เราใช้เช่น อาจจะเป็น อาร์ เอส ไอ หรือ Stochastic ก็ได้นะครับ ในส่วนตัวผมผมใช้ที่เป็น Stochastic ให้เราดูว่า Stochastic เนี่ยมันวิ่งลงมาจนถึงโซนที่เป็น Oversold หรือยังนะครับ ถ้าราคาค่อยๆลง แล้ว Stochastic ก็ลงมาถึงโซน Oversold แล้ว กรณีนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้พวกแนวรับที่สำคัญสำคัญในการที่จะเปิด Order Buy เพื่อ Follow Trend อย่างนี้ก็ทำได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าราคามันไม่ได้ค่อยๆลงนะครับ แล้วมันมีการลงแบบชันๆ แบบเร็วๆ แบบนี้นะครับ ก็แนะนำว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ควรที่จะเข้า Order Buy สวน ถ้าลักษณะของราคามันวิ่งแบบนี้นะครับ ส่วนการเปิด Order Sell นะครับ Order Sell เนี่ยให้ดูที่ Classic Divergence เป็นเป็น guideline นะครับราคาณปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่ามันอยู่ในโซนที่เป็น Overbought แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าดูตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ของปัจจุบันล่าสุดเนี่ยมันก็ time frame day นะครับ มันก็จะมีโอกาสที่จะทำให้เราเห็น Classic Divergence ได้เหมือนกันนะครับนั้นในลักษณะราคาของวันจันทร์ถ้ามันจะเกิด Classic Divergence ได้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันจะเกิด Sharp Move Sharp move ก็คือ อาจจะมีการย่อตัวลงค่อยๆย่อนะครับ เสร็จแล้วก็ sharp move ก็คือขึ้นขึ้นอย่างแรงๆ ราคามันจะขึ้นแรง ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วมันก็จะลงแรงเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อมันไปชนแนวต้านใหญ่ๆ อย่างเช่น แนวต้านที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม หรือแนวต้านที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ อย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามันเกิด sharp move แบบนี้ มันจะลงแรงเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าด้วยลักษณะราคาที่มันเป็น overbought ดังนั้นการ build ราคาของ Market Maker ขึ้นไปเนี่ย มันจะเป็นการ build แบบ ฉับพลันก็คือ build แบบใส่เงินเข้าไปตูมเดียวก้อนใหญ่ๆนะครับ ราคามันจะดีดเปรี้ยง พอมันดีดเปรี้ยงไปชนแนวต้านที่ที่สำคัญสำคัญข้างบนเนี่ย มันจะมี supply ของราคาเข้ามาในตลาดเยอะใช่ไหมครับ ตรงแนวต้านที่เป็นแนวต้านใหญ่ๆเนี่ย มันก็เลยทำให้ราคามันก็ขึ้นแรงเสร็จแล้วมันก็จะลงแรงได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเปิด sell หรือเปิด buy ครับ สิ่งที่เราลืมกันไม่ได้เลยก็คือ การบริหารความเสี่ยงเรื่องของ stop loss เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ เพื่อป้องกันความเสียหายของพอร์ตเรานะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นบทวิเคราะห์ในสัปดาห์นี้นะครับ ก็เจอกันใหม่ในบทวิเคราะห์ในสัปดาห์หน้า ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยก็ทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็สัปดาห์นี้ก็ขอบคุณมาก สวัสดีครับ